สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะแหม่มก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำน้ำยาล้างจานค่ะ เราจะทำเก็บไว้หนึ่งปีเลยนะคะ ล้างจานก็ได้ ซักผ้าก็ได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวแหม่มจะพาเพื่อนๆไปซอยมะกรูดกันก่อนนะคะ เพื่อจะมาเป็นส่วนผสมในการทำน้ำยาของเรานะคะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้เราก็มาเก็บมะกรูดกันก่อนนะคะ เราจะใช้ลูกมะกรูดค่ะ อันนี้เราก็จะมาสอยจากต้นนะคะ จากต้นสดๆเลยค่ะ โอ้โห ตอนนี้ไงลูก นี่ไงใช้ได้หมด นี่ค่ะลูกใหญ่ด้วย โอเค เดี๋ยวเก็บมะกรูดกันก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปสอยมะละกอค่ะ มะละกอที่จะใช้นะคะ เราก็จะใช้มะละกอลูกลูกดิบๆแบบนี้นะคะ เนี่ย ปลูกไว้ข้างบ้านเลย เดี๋ยวแหม่มจะสอยมะละกอแบบนี้นะคะ เอาดิบๆค่ะ ก็ตั้งน้ำนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะทำสองชุด ทำสองชุดนะคะ ถ้าเพื่อนจะทำหนึ่งชุดเพื่อนก็ไปหารเอานะคะ อันนี้คือน้ำนะคะ หกลิตรค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือกำลังจะสับมะละกอนะคะ มะละกอล้างให้สะอาดนะคะ ก็เอาทั้งเปลือกทั้งเม็ดแบบนี้เลยนะคะ ใช้มะละกออยู่กี่โลอา
สี่โล
ใช้มะละกออยู่ที่สี่โล แล้วก็มะกรูดนะคะ ที่เราไปเก็บกันมาก็
สี่โล
ใช้สี่โลเหมือนกันล้างให้สะอาดนะคะ
อ่า
นั่นนะคะ เราก็เนี่ยค่ะ เอามะละมะกรูดเนี่ยค่ะ ที่เราไปเก็บมานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ พอใส่มะกรูดไปนะคะ ก็เอามะละกอที่หั่นเนี่ยใส่ลงไปเลยค่ะ
เออ
โอเค
เดี๋ยวต้มให้พอประมาณให้มันสุกเหมือนอย่างเราทำกับข้าวอ่ะ
ต้มให้แค่พอสุกแต่ว่าไม่เอาเละ
เออ
ต้มแค่พอสุกพอ
เออแล้วก็ซ้อนออก
โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนวิธีต่อไปกันนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ช้อนเอาออกนะ
อ่า เออ
เอาแต่น้ำเหลือไว้ แล้วเราก็ยกลงจากเตานะ แล้วก็พักไว้ให้เขาเย็นก่อนนะคะ
กอง
แล้วเราก็กรอง น้ำที่เราพักไว้นะ กรองให้สะอาด
อืม
ค่ะ เราก็จะใช้เกลือหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ใส่ไปในกระมังแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำนะคะ
นะ ใส่น้ำ
สองลิตรค่ะ
แล้วก็คนคนให้เกลือละลายให้หมด
คนให้เกลือละลายให้หมดค่ะ พอเกลือเริ่มละลายดีแล้วก็จะใส่ N เจ็ดสิบ เข้าไปนะคะ นี่ขายที่ธกสค่ะ เราก็จะใส่ไปสองกิโลนะคะ ค่ะ แล้วก็คนผสมนะคะ ไปทางเดียวกันค่ะ คนให้เข้ากัน
ใส่ไปนะ
จ้า ใส่ไปเลย
อ่ะ ใส่นะ
นะคะเอ็น ที่เราผสมกับเกลือนะ ผสมกับน้ำก็เทเข้าไป
เออ เออนะ
กับน้ำมะกรูดที่เราต้มแล้วกรอง แต่ต้องเย็นก่อนนะคะ
เออ
เย็นแล้วก็เทเข้าไป
แล้วก็ แกเปิด
แล้วก็จะใส่โซดา แบบนี้นะคะ น้ำโซดาใส่สองขวดนะคะ แล้วตัวนี้ก็
ใส่ให้ฟอง
แล้วตัวนี้นะคะเป็นฟองนะคะ ก็จะใส่ไปสองถุงนะคะ
อ๋อเอออะไรนะเว้ย
เหลือหน่อยขูดให้หมด แค่นี้ละคนผสมให้เข้ากันแล้วก็ จะได้น้ำยาล้างจานเก็บไว้ใช้ทั้งปีเลยนะคะ ถ้าทำสองชุดนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งปี แล้วแต่บ้านนะคะ ใครล้างเยอะล้างน้อยเนาะ
เออบอกก็ซักเสื้อผ้าก็ได้
อันนี้ซักเสื้อผ้าก็ได้ด้วย
เออซักเสื้อผ้าได้
อืม ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ
คนไปทางเดียวกัน
คนไปทางเดียวกัน ล้างจานได้ ซักผ้าได้
อืม
ค่ะ คนให้ได้ประมาณนี้เห็นไหมคะ ก็จะเห็น
อ่า
ความข้นแล้ว
อืม
ตักขึ้นมาให้เพื่อนดู
อืมเห็นไหม
นี่เห็นไหม ก็จะข้นแบบนี้ ซักผ้าได้ ล้างจานได้ ประหยัดแสนประหยัดนะคะ โอ้ โอเค เดี๋ยวก็ก็จะกรอกใส่กะลอนไว้แล้ว
สองร้อย สองร้อย
เราลงทุน
สี่สิบแล้วกินในนั่นไป
ลงทุนเท่าไหร่
หกขวดสองร้อยสี่สิบ
ลงทุนไปชุดเนี้ยสองร้อยสี่สิบบาทนะคะ
ใช่
คือไม่รวมไม่รวมไอ้ มะกรูดกับมะระกอนะคะ
อ่า
เฉพาะเกลือโซดาอะไรพวกเนี้ยค่ะ ที่เราซื้อมาเนี่ย ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบ เอ่อ สองร้อยสี่สิบบาทเท่านั้น
สองเบื้อง
ใช้ได้หนึ่งปีเลย
ถ้าเบื้องเดียวก็ร้อยกว่าบาท
เวลาจะใส่ซักผ้าเนี่ยนะ ไม่ต้องไปใช้เยอะอะไรเลยค่ะ แค่ส่วนที่ติดทัพพีเนี่ยค่ะ แค่นี้ก็ฟองฟอดแล้ว <laughs> ไม่ต้องใส่เยอะเลย เนี่ยค่ะ นิดเดียว แหมเนาะ อยากจะให้ลองทำกันดูนะคะ ก็ประหยัดด้วยเนาะ แล้วเราก็มี เราไปซื้อ เอ็น เจ็ดสิบ เนี่ยได้ที่ธกสเนาะ ที่ธก
เขาก็สอนอย่างเดียว
ธกสมีขายค่ะ ลองทำดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแหม่มก็จะกรอก
อืม
ใส่นี่อีก
อืม
เผื่อหก อุ๊บ
อืม
ถ้าเป็นถุงก็ได้สามถุง
อืม
นั่นนะพันซีซี
โอ้ ถ้าเป็นถุงนะหัวเชื้อเงี้ยโอ้โห เขาขายถุงตั้งสี่สิบ ร้านใหญ่ๆนะ มะนาวอ่ะ
เดี๋ยวแหม่มก็จะมาล้างจานให้ดูนะคะว่าฟองมันเป็นยังไงใช้ดีไหมอะไรไหมก็เนี่ยค่ะใส่ขวดนะคะเก่าๆแล้วท่านี้เดี๋ยวแหม่มจะมีวิธีประหยัดให้นะคะเพราะว่าถ้าใส่แบบนี้เนี่ยเรากดเดี๋ยวมันจะออกมาเยอะเกินไปนะคะมันก็จะเปลืองเราก็จะใช้หนังยางเนี่ยแหละค่ะ มัดอย่างนี้ไว้นะ เพราะว่าเวลากดเนี่ยมันก็จะมีอะไร จะมีอะไรขั้นนะ เวลากดก้อนเนี่ยค่ะเขาจะได้ออกมาไม่เยอะ นี่แล้วก็ไว้สักขนาดนี้พอ หรือว่าจะเอาอีกเส้นหนึ่งก็ได้นะคะแล้วก็ ฟองน้ำกดมาเวลากดมาเนี่ยเขาก็มีอะไรขั้นไว้อย่างเงี้ยค่ะมันก็ออกไม่เยอะ นะคะ โนอาลูกโนอามานี่ เดี๋ยวจะลองล้างดูสิ นี่มีฟองดีไหมนี่ค่ะ เห็นไหมคะเขาก็จะมีฟองแบบนี้นี่ ล้างจานได้สบาย นี่ล้างออกก่อน อันนี้เป็นถ้วยข้าวของโนอะนะคะ เห็นไหมนี่ ก็มีฟองล้างสบายสบายเลย อืมเห็นไหมน้ำยาล้างจานทำเอง ล้างน้ำก่อน อืม อะไรจ้าโนอา โนอาเอาไหมลูก นี่ล้างเสร็จแล้วค่ะเห็นไหม ใสสะอาดมากเลยอ้าวโนอาทำไรลูกเดี๋ยวให้ดูโนอานะคะ โนอามาซนอยู่นี่ ฮ่า หืมหนูหิวหม่ำๆแล้วเหรอลูก จานยังไม่แห้งเลยลูกเดี๋ยวต้องเช็ดก่อนนะคะ โนอาหิวข้าวแล้ว เอาเอาเอาโนอาหันมาลูก หันมา เดี๋ยวไปกินข้าวกันเนาะ วันนี้ต้มชะอมใส่ตับให้โนอาโนอาหิวมากเลยค่ะเนี่ยเดินมา เดินมาหากับข้าวแล้วโอเคเดี๋ยวไปป้อนข้าวโนอากันค่ะหนูทำอะไรลูกโอ้โห ควักกินแต่ตับหมดเลย กินแต่ตับหมดเลย โนอาชอบตับเหรอลูก กินตับอีกแล้ว เขาจะไล่หนูกลับญี่ปุ่นแล้วกินเก่งเนี่ยกินกล้วยหมดสวนแล้วเนี่ย อือหือเอาเอาดึงดึงไปดึงไป เดี๋ยวอาไล่กลับแล้วโอ้โหกินหมดสวนเลย
นี้ซักเปล่าวะ
เอาปอกกล้วยปอกกล้วย
เนื้อซักมาวางไปแล้ว
มามามาเดี๋ยวแม่ปอก
เอาไม้มายมมาเหรอลูกเอามาทำไมลูก เอาไว้ตีเหรอคะ ตีโอ้โหตีเลย เก็บก้านมะยมไว้ตีตัวเอง เอาไว้ตีตัวเองใช่ไหมเวลาดื้ออะลูก อือหือเอาทิ้งเลย นัวระวังลูก นั่นนั่นนั่นไปเหยียบกอชะอมแล้ว ระวังลูก เอาเอากิ่งใหม่ เอากิ่งใหม่ เอาก้านมะยม แล้วเอาอันไหนลูก เอาอันไหนลูก <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยเด็ดเป็นหรือเปล่า ยิ้มยิ้ม เด็ดเป็นไหมนัว เด็ดเป็นไหมลูก